คนนี้อยากเป็นสาวเกาหลีอะทุกคน อืม อืม อันนี้อร่อยมากอะ อยากให้ทุกคนมาชิมเลยอะ
อย่างที่บอกเลยค่ะว่าขอเป็นสาวเกาหลีหนึ่งวันวันนี้ก็เลยมาที่บอนชอน ไม่ต้องคิดเยอะสั่งมาเลยค่ะ ชุดไก่ผัดทักคาบี้ชีสแล้วก็ปีกไก่ทอดซอสพริกดอง ชุดไก่ทอดเนี่ยมีเครื่องเคียงถึง เจ็ด อย่าง ทั้งข้าวญี่ปุ่น ซุปใสกิมจิไชเท้าดอง สลัดมันฝรั่งผักโขมน้ำมันงา แล้วก็ผักสลัดแล้วรสชาติเนี่ยก็คือจัดจ้านสไตล์เกาหลีเลย กินคู่กับเครื่องเคียงคือฟินสุดๆ ส่วนปีกไก่ซอสพริกดองเนี่ยเขาก็เรียกว่าเอาใจสายเผ็ดเลย มีกลิ่นวาซาบิหอมๆด้วยแต่ไม่ถึงกับขึ้นจมูก แล้วกินกับน้ำผลไม้อันเนี้ยคือเข้ากันมาก แล้วเขาบอกว่าถ้ามาช่วง สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะชาบาเล่ refill ฟรีสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นสายหมูสายไก่หรือสายเนื้อเนี่ยเราก็เลือกได้นะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะมีเครื่องเคียงถึง เจ็ด อย่าง ใครที่เป็นสายเกาหลีหรือสาวกบอนชอนเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเมนูใหม่
อร่อย
ดูแล้วถ้าหิวอะก็ตามมันมาลองได้เลยที่บอนชอน